การต่อกรกับลูแปงที่สามจอมโจรไร้พ่ายช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกิน ลูแปงที่สามปะทะยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เดอะมูฟวี่ หยุดนะ อัญมณีที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกอัญมณีที่ปรารถนา สร้างปมเหตุ ลับ ลวง พราง
หวังว่าพวกเรา คงไม่ได้พบกันอีก
อันตรายครั้งใหญ่
เบกะมีหน่วยหนึ่งไล่ตามอยู่ครับ
น้อยแน่
อะไรเหรอ
ยังมาถามอีก
ทุกคนถูกจับตาเพื่อหาว่าใครกันแน่คือผู้บงการ
ฉันก็ไม่ให้คุณเหมือนกัน ทิ้งอาวุธซะ
คือลูแปงที่สาม ยังไงก็ต้องเอามันมาให้ได้
การเผชิญหน้าราวปาฏิหาริย์ของสองฮีโร่จากแอนิเมชันแนวสืบสวนเรื่องดังเปิดฉากการต่อสู้และไขคดีค้นหาความจริงเพียงหนึ่งเดียว สู่ชะตากรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษ
ไม่ไหวแล้ว
ที่สุดของความมันที่สุดของคดีที่ไม่เคยมีมาก่อน
เฮ้ยเกะกะหน้า
ก็หาเจอนะสิ
พบกับที่สุดแห่งแอนิเมชันแนวสืบสวนเพื่อค้นหาความจริงเพียงหนึ่งเดียวในโคนันภาคพิเศษลูแปงที่สามปะทะยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เดอะมูฟวี่
เพื่อความมั่นใจ
เริ่มไขคดีเฉพาะกิจตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ที่โรงภาพยนตร์เครือ เอส เอฟ Cinema เท่านั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องไขคดีให้ได้